เจริญพรทุกๆคนนะ มาเติม กำลัง ให้สติ เติมกำลังให้กับ สมาธิ กำลังของสติ กำลังของสมาธิ จะเกิดขึ้นได้ ต้อง พัฒนา ฝึกฝน ให้มีขึ้น เพื่อที่ว่า กำลังของสัมมาสติ และสัมมาสมาธิ ก็จะ สนับสนุนให้เกิดสัมมาทิฏฐิ เป็นตัวปัญญา ปัญญาความเข้าใจ ตามความเป็นจริง สนับสนุนส่งเสริมซึ่งกันและกัน เป็นปัญญาจากการ ที่จิตนั้น ได้เห็น ได้ประจักษ์ นะ มีประสบการณ์ กับธรรมะ ที่เป็นธรรมชาติ นะธรรมชาติล้วนๆของจริง ธรรมะที่เกิดขึ้นในร่างกายนี้ ธรรมะที่เกิดขึ้นในจิตใจ นะเป็นสัจธรรมความจริงที่แสดงธรรมะอยู่ตลอดเวลา ผ่านร่างกายนี้ ผ่านจิตใจนี้ นะเพราะฉะนั้นเราก็จะ ปล่อยให้ร่างกาย ทำงานตามธรรมชาติ ใครก็ตามปฏิบัติแล้วฝืนธรรมชาติ ไม่ว่าจะในมิติใดก็ตาม จะไม่เห็นสัจธรรมความจริง นะเพราะฉะนั้นการปฏิบัติ จึงต้องคอยสังเกต ตนเองอยู่เรื่อยๆว่าเรา ฝืนธรรมชาติ ในแบบที่ ดัดแปลงธรรมชาติหรือเปล่า ฝืนธรรมชาติ กับฝืนกิเลสคนละอย่างกัน ฝืนกิเลส คือไม่ปล่อยให้กิเลส ครอบงำหัวใจ รู้ทัน ว่าจิต ถูกความโลภความโกรธความหลง ครอบงำ ชักนำให้วิ่งแสวงหาอารมณ์ หรือวิ่งหนีอารมณ์ หรือหลงไปกับสภาวะใดสภาวะหนึ่ง จนขาดสติ อันนี้เราจะไม่ ไม่ยอมปล่อย ให้กิเลสครอบงำ รู้ทันแล้วก็ ต้องหยุด ต้องพยายามหาอุบายวิธี สลัด ให้กิเลสมันออกไปให้ได้ เร็วที่สุด อันนี้ต้อง ฝืน ฝืนกิเลส แต่วิธีการฝืนกิเลสจะไม่ใช่การ ฝืนธรรมชาติของ การมีชีวิตอยู่ เราจะดำเนินการใช้ชีวิตเป็นไปตามธรรมชาติ ยืนเดินนั่งนอน ให้เป็นไปตาม ปกติ ตามธรรมชาติ นะ สบายๆนะไม่เครียดไม่เกร็ง ไม่ดัดแปลงจนเกินไป นะ ถ้าธรรมชาติของเราเป็นแบบไหน แล้วมันไม่ได้น่าเกลียดไม่ได้เดือดร้อนใคร ไม่ได้มีปัญหากับ สังคม อันนั้นโอเคใช้ได้ นะแต่ถ้าธรรมชาติของเรามันอาจจะ มีผลต่อการใช้ชีวิต ต่อการ ต่อสุขภาพ ต่อการเข้าสังคม ต่อตัวเราเอง นะธรรมชาติแบบนั้นอาจจะ ผ่านการสั่งสมมาผิดๆอันนั้นก็อีกเรื่องหนึ่งที่ต้องคอยฝืนอยู่เหมือนกัน นะยกตัวอย่างเช่น ถ้า ผ่านการใช้ชีวิตมาแบบ ไม่ค่อยระมัดระวัง นะการ อย่างเช่นนะเราต้องอยู่กับคนในบ้าน คนในสังคม เรา เคยอยู่คนเดียวมานาน ไม่ได้ระมัดระวังการ เปิดปิดประตูเสียงดัง หรือการ กระแอมกระไออะไรโดยที่ไม่ได้คิดถึงคนอื่น นะอย่างนี้เรียกว่าธรรมชาติของเรามัน มีผลต่อคนอื่น เราก็จะ ต้องใส่ใจกับ จุดเล็กๆน้อยๆเพื่อไม่ให้เกิดปัญหา ต่อการเกี่ยวข้องกับคนอื่นที่อยู่ด้วย นะก็ อันนี้จะเรียกว่า เราจะปล่อยไปตามธรรมชาติของตัวเองก็ไม่ได้นะเพราะว่าธรรมชาติของเราแบบนี้ มันมีผลต่อคนรอบข้าง นะมีผลให้คนอื่นเดือดร้อน นะเพราะฉะนั้น คำว่าเป็นไปตามธรรมชาติหมายความว่าจะต้องไม่ให้ใครเดือดร้อนด้วย ก็การปฏิบัตินะ อันนี้อาจารย์ตีกรอบเข้ามาถึงการ ยืนเดินนั่ง นอนก็แล้วกัน ให้เป็นไปตามธรรมชาตินะไม่ใช่ว่าเดินช้าๆทำอะไรช้าๆจน ฝืนธรรมชาติ อันนี้มันก็จะ เหมือนกับเรา มา พยายาม ดัดแปลงธรรมชาติที่เขากำลังแสดงความจริงอยู่ เราจะทำได้ ตลอดไปก็คงเป็นไปไม่ได้ นะในการมีชีวิตอยู่เราต้อง ปฏิบัติให้มันสอดคล้องกับการใช้ชีวิต นะ ชีวิตจริงเป็นอย่างไร การปฏิบัติธรรม นะเราก็จะ ให้มันเป็นไปตามนั้น นะจะได้ ไม่ ไม่แบ่งแยกว่านี่คือชั่วโมงปฏิบัติ เราก็มานั่ง หรือว่าเราก็มาเดินจงกรมช้าๆนะทำอะไรที่มัน ผิดปกติจากเวลาปกติไป นะ จุดมุ่งหมายของการปฏิบัติธรรมที่แท้จริง คือการที่เราจะต้อง มีชีวิตอยู่ ตั้งแต่ตื่นจนหลับ ให้เป็นชีวิตของการปฏิบัติธรรมนะตั้งแต่ตื่นนอนเลย จนกระทั่งเราหลับไป นะ ไม่ใช่ตีกรอบแค่ช่วงเวลาที่มาปฏิบัติร่วมกันเท่านั้น นะเพราะฉะนั้น ชีวิตจริงเป็นอย่างไรก็ ให้เป็นไปตามนั้นนะสังเกตตัวเองว่า นะเราเป็นยังไงบ้างนะในการดำเนินชีวิต มีอะไรที่เป็นจุด ที่นะ มีผลกระทบต่อคนอื่น นะเราก็หลีกเลี่ยงอย่าทำ แล้วก็ สังเกต การใช้ชีวิตของตนเองสังเกตจิตใจของตนเอง อยู่ตลอด ว่าเราจิตใจเราเป็นยังไง มี แนวโน้ม ไปติดใจกับอะไรมากเป็นพิเศษ นะหรือมีปฏิกิริยาติดลบกับสิ่งไหนมากเป็นพิเศษ นะ อะไรที่มันมากเป็นพิเศษนี่แหละ มันคือจุดอ่อนของเรา ก็ ต้องใส่ใจเป็นพิเศษด้วย นะจะปล่อยไปตามนั้น เราก็จะถูก สิ่งเหล่านั้นเนี่ย บงการชีวิตเรา เหมือนเดิม นะจะไม่มีทางเปลี่ยนแปลงมันได้ นะเพราะว่ามันเคยมีอำนาจเหนือเรามาแล้ว เราก็ แพ้มันมาแล้ว ถ้าเราไม่ไปใส่ใจไม่ไปให้ความ นะระมัดระวังมากเป็นพิเศษเนี่ย โอกาสที่เราจะแพ้มันอีกก็มีสูงนะ ส่วนเรื่องอื่นๆที่ ไม่ได้ หนักเกินไปไม่ได้เราไม่ได้แพ้มันมากจนเกินไป นะเราก็ ดูมันนะดูการทำงานของมันว่า เมื่อเราไปเกี่ยวข้องกับเรื่องอะไรแล้ว มันกระตุ้นจิต ของเรา ให้มีการกระเพื่อมขึ้นกระเพื่อมลงหวั่นไหวเนี่ยกลับเข้ามาดูใจตัวเองเวลาเกี่ยวข้องกระทบสัมผัส นะสังเกตใจของตนเอง อย่าเพิ่ง รีบ ทำตามมันนะ มันสั่งให้เรา ต้องทำอะไรเนี่ย ดูมันไปก่อน นะ กิเลสมันจะคอยทำงานอยู่ตลอดเวลาเลย เมื่อเราเผลอเมื่อเราขาดสติ แต่ถ้าเรายังมีสติอยู่ นะเรายัง ดูมันอยู่ คอยดูมันเนี่ย มันก็จะทำงาน ไม่ค่อยได้นะมันพยายามส่งสัญญาณกระตุ้น บอกเราให้เรา ไปทำอย่างนั้นสิ ไปทำอย่างนี้สิ อย่าทำอย่างนี้เลย อย่าทำอย่างนั้นเลย นะ ก็ อย่าเพิ่งรีบทำตามมัน หรืออย่าเพิ่งรีบหนีมัน นะ มันอาจจะเป็น สิ่งที่ดีก็ได้ นะ บางทีกิเลสมันก็มีกิเลสฝ่ายดีอยู่เหมือนกัน นะ มีทั้งกิเลสฝ่าย บุญกับกิเลสฝ่ายบาป กิเลสฝ่ายดีนะเขาเรียกว่าปุญญาภิสังขารนะตัวปรุงแต่งฝ่าย บุญฝ่ายกุศล กิเลสฝ่ายบาปนั้นมันชื่อเรียกเยอะแยะ นะ แต่เพราะฉะนั้นเราก็ ถ้ามี ความระลึกอยู่ได้มีสติอยู่เนี่ย เราก็จะพอสังเกตเห็นการปรุงแต่งเหล่านี้ผุดขึ้นมาเป็นระยะระยะ ก็อย่าเพิ่งรีบด่วนทำตามมัน อย่าเพิ่งรีบหนีมัน ดูมันไปก่อน แล้วก็ คิดพิจารณาด้วยเหตุและผล ให้ดีนะว่า มันเป็นการปรุงแต่ง ที่นำมาซึ่งความ เจริญงอกงาม หรือ เป็นการปรุงแต่งที่นำมาซึ่ง ปัญหาในภายหลัง นะ ถ้านำมาซึ่งความเจริญงอกงาม นะ ทำตามมันแล้ว เกิดประโยชน์จริงๆไม่เป็นการสั่งสมกองกิเลสให้มากขึ้น เป็นไปเพื่อความชำระ จิตใจ ชำระ อกุศลทั้งหลายออกไปจากใจ เป็นไปเพื่อความ ละอัตตาตัวตน ความถือมั่นยึดมั่นทั้งหลาย ละ ทิฏฐิมานะของตนเองได้ นะแล้วก็ พิจารณาดีแล้วก็ทำได้ นะอันนี้ก็เรียกว่ามีสติ เป็นเกราะเป็นเครื่องกรอง ชั้นหนึ่งแล้วก็มีปัญญาเป็นเครื่องทบทวน พิจารณา นะเรียกว่ามีสติ ปัญญากำกับกับการใช้ชีวิต นะในทางอุดมคติเนี่ยถ้าเราทำได้แบบนี้ทั้งวันเลย นะ จิตคิดปรุงแต่งอะไร ก็มีเบรกเป็นตัวสติ มีตัวปัญญาเป็นเครื่องกรองเป็นเครื่อง นะตรวจสอบ ชีวิตของเราจะไม่ค่อยเดือดร้อนอะไรเลยนะ มันจะเดินไปบนเส้นทางที่ เราเป็นผู้เลือก นะเราเลือก กระทำ เลือกพูด เลือกความคิดได้ อันนี้คือในทางอุดมคติ นะที่ควรจะเป็นอย่างนี้ทุกคน นะถ้าทำได้จริงๆมันก็จะมีแต่ความผาสุกร่มเย็นใช่ไหมไม่มีใคร ทำผิดพูดผิดคิดผิดอีกเพราะมีตัวกรองกันหมดเลย สังคมก็จะเป็นสังคม ที่สวยงาม นะไม่มีปัญหาอะไร แต่ในทางความเป็นจริงมันไม่ใช่แบบนั้นนะ ส่วนใหญ่ก็ ระลึกได้บ้างระลึกไม่ได้บ้าง นะ เผลอไปซะส่วนใหญ่ ปล่อยไปตามอำนาจของกิเลส ปล่อยไปตามความเคยชินเก่าๆและไม่สามารถยับยั้งชั่งใจได้ รู้ตัวอีกทีก็สายไปซะแล้วถูกกิเลสสั่งไปทำผิดทำพลาดซะแล้ว หรือกิเลสฝ่ายบุญก็ตามที ก็ชักนำให้เรา มัวเมาไปกับบุญกุศลก็มีนะ นะงานบุญงานกุศล ที่ เป็นฝ่ายกุศลแท้ๆเนี่ย นะมันมีอยู่ แต่งานบุญงานกุศลที่เป็นฝ่ายที่ มันเจือปนด้วยกิเลสฝ่าย สร้างอัตตาตัวตนก็มีอยู่ไม่น้อยนะทำบุญทำกุศลเพื่อเอาหน้าบ้าง เพื่อปรารถนาสิ่งใดที่เป็นไปทางฝ่ายโลกโลก นะเพื่อ นะมันไม่ได้เป็นไปเพื่อความพ้นจากความทุกข์อย่างแท้จริงเนี่ย มันก็มีอยู่นะ นะเพราะฉะนั้นพวกเรามาฝึกปฏิบัติให้จิตเรามีความเข้มแข็งขึ้นมาทุกวันทุกวันแบบนี้แหละ เราจะได้พัฒนาสตินะตัวสติที่เป็นเกราะป้องกัน แล้วเราจะได้มีกำลัง ที่จะไปเบรก นะ เบรกตัวกิเลสไม่ให้มันเข้ามาถึงใจเรามาครอบงำมาบงการชีวิตเราเหมือนเดิม ปฏิบัติแล้วเราจะได้เอาไปใช้จริงในชีวิต นะทั้งชีวิตทั้งวันของเราจะได้ มีสติมีปัญญาเป็นเครื่องกำกับให้มันมากขึ้น มากขึ้น ให้มันมากที่สุด นะจนวันหนึ่ง เราจะได้เป็นผู้ที่ชื่อว่า มีธรรมะคุ้มครองใจมีสติคุ้มครองอยู่ตลอดเวลาเลยนะ เป็นไปได้นะเราจะสามารถรู้ไปถึงจุดจุดนั้นได้กัน นะเพราะฉะนั้นเรามาเติมความเข้มแข็งให้จิตใจกันนะเติมกำลังของสติ เติมกำลังของสมาธิที่เป็นสัมมาสมาธิ นะอยู่กับลมหายใจ อยู่กับ ปัจจุบัน อยู่กับความรู้สึกตัว ด้วยจิต ที่ ผ่อนคลายสบายๆไม่เคร่งเครียด ไม่มุ่งมั่น ที่จะเอาอะไร มีแต่การ ปฏิบัติเพื่อความเข้าใจมันเท่านั้นเอง เข้าใจแล้วจะได้ วางได้ นะจะได้วางเฉยกับมันได้ วางเฉยได้อย่างเป็นธรรมชาตินะไม่ต้องฝืนอะไรมาก นะสืบต่อการปฏิบัติไปเรื่อยๆนะเจริญพร